ชิวเช้าครับผมอีกหนึ่งคันนะครับกับ Ford Ranger นะครับ 2.2 นะครับคันนี้มาจาก จังหวัดเมียงเลยนะครับคันนี้ลูกค้ามาด้วยอาการพวงมาลัยหนักนะครับ มาดูกันนะครับว่า <coughs> เกิดจากสาเหตุอะไรนะครับคันนี้ก็ทำการ ยกลงมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมแหลกพวงมาลัยนะครับ รุ่นนี้ เป็นแหลกไฟฟ้านะครับ จะมีมอเตอร์อยู่ด้านล่างนะครับนี่ลุยน้ำดูๆนี่ระวังเลยครับนี่ แล้วก็ลูกยางตัวนี้นะครับ กันฝุ่นนะครับ ถ้า รั่วนะครับ น้ำเข้า จะเกิดเสียงดังนะครับ เวลาเลี้ยวดังก๊อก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 นะครับ พังแน่นอนนะครับ คันนี้ <coughs> ก็ถือว่าน้ำยังไม่เข้านะครับ เดี๋ยว แกะดูกันสดๆนะครับ ว่าสายพาน จะรอดหรือไม่นะครับคันนี้ มีของไหมครับ อะไรเรามีพร้อมแล้วเรียบร้อยนะครับ ทนกว่าของเดิมแน่นอนนะครับ ของเดิมจะเป็นแบบบางๆอ่อนๆนะครับ อันนี้ทนกว่าแน่นอนนะครับ นี่ ช่างโจกำลัง modify ให้นะครับ โชคนะครับ
เรียบร้อย
นี่ครับ อาการมันนะครับ ขาดเรียบร้อยนะครับ ตรงรุ่น 100%นะครับ ของแท้ต้องขาดนะครับ รุ่นนี้ ของแท้ต้องขาดครับ ถ้าใส่แล้วบ่ขาดนี่แสดงว่าใส่ของเทียมครับผมของแท้ต้องขาดนะครับ โอเคนะครับ ก็สายพานใหม่นะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวทำการล้างก่อนนะครับเดี๋ยวเอาสเปรย์มาฉีดล้างในโจข้างใน นะครับ ก็เกิดจากนะครับนี่ครับเป็นสนิมนะครับ ก็น่าจะมีการลุยน้ำนะครับ แล้วก็ไปอัดจระบีมาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ครับ เดี๋ยวจัดให้ครับผม รับครบจบสวยที่นี่เช่นเคยนะครับกับผมช่างบิ๊กคนผู้เก่าซ่อมรถผู้เก่าครับผมพี่น้องแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้ก็สวัสดีครับ